ง
วันนั้นผมรักเธออย่างแรง
ผมสั้นเขียวมัวแต่ปากแดง อะไรอ่ะ
มาแล้ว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 
chapter ที่แล้วก็ตัดไม่ดี
จาก chapter ที่แล้ว นี่แหละ ตัดภาพมา
นี่ นี่คือกระป๋องยามีจดหมายอะไรไหม ฮัลโหล
หนูมีหนูมีโคมไฟมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อัปเกรดมา
ใช่อัปเกรดมา
ไม่ไฟอะไรวะอ๋อเฮ้ยทำไมพี่มีอ่ะ
เติมมาสิบ
หืม
Robux
ไอ้นิ้งเติม
เราจะเปิดประตูไปดูเหมือนเดิม
เอ้ยพี่ถาพระแสงอะไร
พอดีหนูไม่กลัวค่ะ
แต่ผมไม่มีแสง
ไม่ค่อยหาไม่เจอ
สวัสดีจ้าพี่นิ้งเติมมาซื้อโคมไฟหน่อยมา
จะเติมมาทำไมก็ตังเพย์อะ
โอ้
อะไร
เป็นเรื่องปกติครับผมที่มีรถเข็นแบบนี้
อะไรอ่ะ
ปกติเป็นเรื่องปกติมากๆเลยใช่ไหมพี่นิ้ง
ไม่เลย โอ้ยอีเหี้ยโอ้ยขอโทษค่ะ
ไม่ได้พูดคำหยาบไม่เป็นไรพี่ตัดออก
เฮ้ย ปิดประตูทำไม
โอ้ย
ใครเปิดประตูขอให้มีแม่
ทุกคนไม่มีแม่
แล้วเปิดประตูไม่ได้ประตูมันล็อก
เปิดได้ เห็นไหมยังเปิดได้เลย
อืม
ควงไฟ
อืมไม่น่ามีแล้วนะ
เปิดปิดไฟพี่เปิดปิดไฟ
เราจะมาดูใครไม่ตามมาขอให้
มันเริ่มเปลี่ยน
เป็นกี
พวกนี้มีแฟนเป็นทอมโสด
อืมใช่เป็นทอมทรง
อืม
เอาพี่เนตไหน
พี่เนยหายตัวไปแล้ว
พี่เนตมีแฟนเป็นทอมโสด
พี่เนยเป็นทอมทรงแน่
ทอมโสดค่ะ
งง น้องสาวฉัน
มีอะไรต้องทำ
เอ้ยเจอโน้ตเจอโน้ตปะ อ๋อนี่เจอพี่เนยละนึกนึกว่านึกว่าผีตัวขาว
เข้า chapter หนึ่ง
ว่าแต่ chapter สองไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีแค่เซอร์ไพรส์ motherfucker
ๆออกไปได้ปะ
เกิดเวลา
อุ้ยไฟสว่าง พี่ตรงนี้มันออกไปได้อะ
โอเค วันนั้นเรารักอย่าง
เราไม่เจอโน้ตแน่ๆตรงนี้มันข้างนอกมันออกไปได้
รอบสั้นเคี้ยวมวยแต่ปากแดง เปลี่ยนใจจะพาไป
นกอยู่ไหนอ่ะ
เรามาทำหน้าที่ที่รักกันนะคะ
นี่พี่เอามันออกมาได้
เออ เซฟวันเซฟ
วัตถุเต็บวัตถุเต็บ
โอนานานาเต็บ
วัตถุเต็บ
เต็บ
วัตถุเต็บ
เอ้ยวันเต็บวัน
พี่เนได้ตัด
อาวัน
พี่เนได้ตัดต่อยาวแน่
เต็บ เต็บ
ยาวไปยาวไป วัตถุเต็บวัตล็อกวัตถุเต็บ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  เต็บวัตถุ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 เต็บ ร้องเพลงแล้วเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอนานานา
ไม่ไม่ได้ทำงานนาน
วันอะไรอ่ะ
กำแพงแบบดูใหม่เอี่ยมเลยทำไมอันนี้มันไปดูสนิมขึ้นนะ
เพราะเราปิดแล้ว
น่าจะ
แต่ไม่ได้เปิดแสง
โน่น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  อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
มันคือ
เฮ้ยไฟมันเริ่มเปิดอ่ะ ไฟมันเริ่มเปิดไฟมันเริ่มเปิด มันเห็นเราไงเห็นเรารูปหล่อก็เลยแบบต้อนรับอย่างเจ้าชายมันไม่ใช่กุญแจ
เราก็ใช้กุญแจ
เอวันเต็มวันเต็ม
แต่
มันล็อกจากข้างในปะ
ไม่ไม่ไม่เออเออฮะข้างนอกดิ เราก็
เราต่อเราต้องแบบย่อไปปะ
รอทำ
อ้าว
พี่ว่ากุญแจอยู่ไหนวะ
ตรงนู้นเดินไปไม่ได้
ฉัน ฉันแต่
ไว้ดิไง
แมวน่าเป็น
นี่ เจอแล้วเจอแล้วคุณแจลงรถคุณแจลงรถ เรียบร้อย
อุ้ย ตกใจหมด
อเมริกาครับอเมริกาเนี่ยโรงพยาบาลอเมริกา
กาโน่
ไม่ได้มาตรงนี้ดิอเมริกา
อ่านออกเหรอ
ขับไม่ได้ด้วย
อเมริกา
อ่าน
ขับชนตู้นี้แล้วก็ไปเลย
มันเป็นอักษร
เอ้ยนี่เปิดได้
ความ
ปกตินะจะมีโน้ตนะเอ้ยอาวุธอาวุธตาตาเมื่อกี้
เปิดกันเลย
อุ้ย
สมองก่อน
อยู่ได้ปะไม่ได้อยู่ได้แค่คนเดียวอ่ะ
อาวุธตาที่แล้ว
เปิดประตู
ไม่เปิดไม่ได้
อาวุธตาที่แล้ว
เฮ้ยมันมันมีให้ปีนขึ้นนะ บันได นี่นี่
อ๋อหนูหนูเหมือนมองเห็นข้างบนเลย นี่หนูมีอาวุธแล้ว
นี
ผมมีอาวุธผมมีอาวุธ
่ ขึ้นมาแล้ว
ผมมีวุธผมมีวุธ
เลโก้เล่นโรบอก
เดี๋ยวโก้เล่นบอก
ไม่เห็นมีทางไป
นี่ไง
เออนี่ทางออก
อ๋อ เราบอกไม่ได้
ผมหัวฟาดมา
ฮะ เดี๋ยว
ต้องแทงนี้ต้องแทงนี้
งัดงัดต้องงัดงัดงัด
งัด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 ทำไมตา ทำไมตานี้ไม่มีตัวดำเลยอะ เร็วหนูงัดแป๊บนึง ลงมา พี่ลงลงนี่ลงนี้ อุ้ยติด ชีวิตนี้จะออกได้ไหม กระโดดลงไปเลยดิ
เอ้า
เออง่ายนิดเดียว เอาพี่พี่จะปีนขึ้นไปทำไม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นใช่ปะ พี่ว่าเขาทางนั้นน่ะนะ
ฝนตกเหรอ
ไม่ใช่
ทุบเลย
ไม่ใช่
อันนี้แตกปะ
มันต้องมีประตูเข้านี่ไงประตู
อ่านี่ประตูพี่นายเปิด
เฮ้
เบียดกันก็เลยติดกัน อันนี้เหมือนห้องเรียนเลยอะ เฮ้ยเจอโน้ตเจอโน้ต
ไหน
นั่นนั่นไม่ใช่โน้ตไม่ใช่โน้ต
เป็นออบบี้
ห้องนี้เปิดได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ห้องนั้นนะ ไม่ได้
ไม่ได้
ห้องนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้
ห้องนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้ถูกห้อง อุ้ยให้
เดี๋ยวย่ามาขึ้นตรงนี้เนี่ย
ให้มาด้วย
โอ้สงสัยเขาน่าจะทำมันมันเมล็ดเมล็ดปลูกพืชตกมั้ง
คิดว่าตรงนี้น่าจะไม่เปิดแต่ไม่น่าจะพี่
หนูว่างั้นอะตกแต่งอะ
ไปเถอะเราเดินตรงกูเดินตรงไปเถอะ
พี่นิ้งเดินตรงไปแล้ว
ไม่ได้หา
เออลองหาไปก่อนลองหาไปก่อน
โอ้ยมันเปิดไม่ได้สักห้อง
น่าจะมีสักห้องหนึ่งอะห้องเดียวมั้ง
สักห้องหนึ่งที่เปิดไม่ได้
ห้องนี้ ไม่ได้
เอา
มันก็เปิดไม่ได้
ตันตัน พี่นิ้งรวยอะเติม
สีบางนี้รวยแล้ว
แต่แล้วพี่ต้องเล่นเกมนี้บ่อยแน่ พี่ต้องเล่นเกมนี้บ่อยใช้ Robux ให้คุ้มค่า กับการที่เสีย Robux ไปสิบ Robux เพื่อนเนี่ย
เราจะมาเต้นวัดจุสเต็ปกันนะคะ
วัตถุเต็บวัตถุเต็บ
สเต็ปวัดสเต็ปวัด
วัตถุเต็บ เออวัตถุเต็บวัตถุเต็บ
เออ เฮ้ย
สเต็ปวัดสเต็ป
อุ้ย
หาไม่เจอสักที
บอกแล้วมันเป็นทางตันค่ะน้อง
อ้าวอ๋อ
จะเผาพี่นิ้งเลย
เชื่อพี่
แล้วมันจะมีเพื่อ
เมื่อกี้เจอตัวเฮ่ๆมาด้วยพี่เน่พี่เน่น่าจะเห็นนะพี่เน่ก็เอาไปตัดต่อแล้วบอกว่าเฮ่เฮ่
ก็มันมีเพื่อคนที่ ไอคิวน้อยค่ะ
ก็ต้องหาประตู
อ๋อนี่ไงทางมืดๆน่าน่าจะมี จริงไหม
มีผีหรือเปล่า
เห็นไหมประตูเปิดได้แค่อันเดียว
ไหนเปิด โชว์
เปิด
งงอ่ะ ไหนวะ
ก็แอปจุดเปิด
เราปาไฟแช็กใส่ตรงนี้แล้วก็เผาไปเลยไหมจากนั้นก็ออกแบบเท่ๆ
ไปเชียร์พี่ของที่ใช้ง่าย
หรือเราต้องไปทางทางซ้ายตรงนั้นอะ
ไปทางโน้นดิตรงไปทางโน้นก็ได้
หรือเราต้องไปทางเนี้ย
ทำไมอ่ะ
หรือเราต้องไปทางผี
ออย
เนี่ยทางนี้ปะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ทางนั้นไป
มาไปแล้วเหรอ น่าจะยัง
ทางนี้ป่ะ
เช็คประตูทุกบาน
ไม่ไม่ทางนั้นพี่ไปแล้วทางนี้ทางนี้
ทางไหนก็ไม่ทันเห็นมันมีเงา
ตรงนี้เดินตกไปได้ หรือเป็นทางเมื่อกี้
มีคนไปวิ่งมา
ห้องนี้มืดนิดเลย ขึ้นบันได
มาสเต็ปเดิม
มาสเต็ปเดิม
เข้าไม่ได้เหรอ
อุ้ยมีโล่ด้วยเราจะเราจะเข้าไปไหมหรือไม่เข้าไปหรือจะเข้าห้องนี้
เข้าไป
อ่ะงั้นแยกแยกกัน
ไม่สามทางอ่ะ
เอาไม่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 
สามทาง ไม่เหรอเอาเราเข้านี่ก่อนนะ
เข้าไปคนละอันก่อน
ไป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  ถ้าเกิดทางนี้ตันหรือมีผีวิ่งไล่ตามเราแล้วเราก็หันหลังวิ่งกลับมา
อันนี้เรา
แบบเขาวงกตหรือเปล่าวะ
มันกำลังจะเกิด
แย่งกันพูดเดี๋ยวพี่เน่ก็ตัดต่อตั้งนานอะ
มันกำลังจะเกิดในท้องแม่นะคะ เฮ้ยตก
อุ้ย ที่นอน
แม่กินเก้าอี้
เฮ้ยมีกุญแจ
อุ้ยกุญแจ
กุญแจ กุญแจ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวพี่เน่ตัดต่อนาน
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่นานดอก
ถ้าไม่ขี้เกียจก็แป๊บเดียว
ห้องบนดิ ต้องแสดงว่าห้องต่อไปมีกุญแจปะ
ไม่ไม่รู้เลย
ห้องห้องต่อไปน่าจะเป็น
หนูว่าห้องกลางหนูว่าห้องที่เดินตรงไปน่าจะ เป็นห้อง ตัน
เสียงเหมือนนกทอด
หนีเลย ตัน พี่หนี
วันนี้ ดีใจทางนี้
วันนี้ ลองมาดู
ตอนนี้เหลือแค่ห้องอันนี้แล้ว
โอ้ยอย่าหันมาน่ากลัว
เออ
หนูว่าแยกกันน่าจะเร็วกว่านี้นะ
เรียกกันก็กลัว
กลัวตาย
อืม
กลัวตาย
หนูแค่สะดุ้งแต่ไม่มีเสียง
ว่าเดี๋ยวคนดูไม่เห็น
อืม ต้องให้พี่เนตเดินทั่ว นะจ้า
นี่ไง
นี่ไงต้องใช้กุญแจพี่เนตเปิด ตอกพี่เนตทำไม
ไม่ตอบประตู
ดู
เนี่ยคุกกี้
ฟูกี้
ก็คง
เฮ้ย มี มีหลุม มีหลุม กระโดดเร็ว อ้าว
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันคือแบบอะไรงงงงงงงสามจุด หรือว่า หรือว่าเกมจบแล้ว
อยากจบ
เอ้ย
ไม่
อ๋อไอ้เสีย
อ๋อ อันนี้ของฟรี อันนี้ของฟรี ซื้อเลย ของฟรี
นิ้งคืออย่างนี้ คน คน
ไม่ใช่ฟรี
คน
สวัสดีจ้า น้องทำอะไรอยู่จ้า
อะไรอยาก
ไม่ได้สแกนเหมือนใช่ไหม แต่ไม่ได้ใส่เพลงคิมิโนโตะอีก
จิ้งจกทอด
คุณมาที่นี่ได้อย่างไร
เหมือน
เอาก็เราเดินมาทำไมอ่ะ
คุณมาถึงที่นี่ได้ เราจะต้องกำจัดคุณ
มาดิพร้อมตบ
เหมือนนี่เลยอ่ะ มาแมลงวันอ่ะ
จิ้งจกทอด
<laughs> ที่จิ้งจกกันแน่
ทำไมเปลี่ยนหน้ากันบ่อยอ่ะ ทำไมเปลี่ยนหน้าเนี่ย พวกเราเป็นคนครับ
อืม อยากรู้จังเยยอเป็นใครอ่ะ
เป็นยุงมั้ง
ไม่อยากเจอแล้วอ่ะ
เห็นน่ากลัวเลยโอ
จะบอกนะว่ามันจบ
้ จบ
พูด
จบ
จบเหรอ
เอา
เอาจบอย่างเร็วเลย
สร้างอย่างนี้ไม่ต้องสร้างก็ได้เนาะ
อืม
ตลกอ่ะ
เอาคลิปนี้ออกอย่าเป็น
อ่าฮะ